สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องฟ้าใหม่
สวัสดีค่ะ วันนี้ได้ชมกับพี่ใหม่กับแม่กับแม่กิ๊กอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ตะวันนอนกับย่านะคะ
ค่ะ ตะวันนอนอยู่กับย่าใช่ไหมคะ แล้วพี่ใหม่กับแม่กิ๊กจะไปไหนคะ
ใช่ ไปแอบไปเที่ยว
<laughs> ไปเที่ยว ไปเที่ยวที่ไหนเอ่ย
ที่บ้านป้าพึ่งแล้วก็ ล้างไปสัตว์นี
อ๋อไปบ้านป้าพึ่งแล้วก็ไปร้านไปรษณีย์
่
ไปบ้านป้าพึ่งไปเอานมให้น้องตะวันนะคะ แล้วก็ไปไปรษณีย์ไปส่งของนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านป้าพึ่งเลยดีกว่าเนาะ
ไม่หนูจะไปส่งพระก่อน
ก็ใช่ไง โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยนะคะ
ไปบ้านไปบ้านใครกันนะ
บ้านอ้าวใครก็ไปเหมือนใครกัน ไม่อยากไป ไป
ยังไม่พอเอาอีกเยอะๆ
หมดยัง มาถึงบ้านป้าพึ่งแล้วนะคะ มาเอานมหัวฟู <laughs> หัวฟูเลยดูเด็กน้อยเล่น พอมาถึงก็เล่นง่วนเลยจ้า มีเพื่อนเล่นมาเล่นกับพี่ตี ฟ้าใหม่กลับบ้านยัง <laughs>